กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้ว โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับน้องอาตีมื้อนี้ก็ฝนตกเนาะโอ้เมืองผ้ามืดครึ้มฮักกะเศร้าไปเนาะ น้องอาตีก็มาแต่เก็บหนอนผีเสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ก็สิมาอันขัวเนาะแบบน้องอาตีสิกินให้ พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าเพิ่นกะ ถามน้องอาตีมาว่าเฮ็ดจังใดกินเนาะกินได้อยู่บ่วะ <laughs> กะไปเก็บเนาะมื้อนี้กะฝนตกห่ำ <laughs> เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตกกะแห้งแห้งเนาะก็ไม้ไผ่จนอัน มีแต่ใบ <laughs> กลางทางเฮือนซานกันเนาะผู้อันนั้นก็ปกทานเมียนพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมันเข้าไปแล้วเนาะแห้งมืดพ้นซ้ำก็ยังบ่ได้ค่ำปานใด แต่ว่าแบบมืดผ้ามืดพ้นเนาะก็คือค่ำมืดอยู่ ทางยายเพิ่นก็นั่งหลินอยู่ในเพิ่นเลยเนาะเพราะว่า มื้อนี้ก็ฝนตกบ่ได้ออกไปไสเนาะมาได้เก็บดักแด้มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยฝนห่ำ แมลงจักสิสบายบ่สบาย <laughs> โอ้โห เนาะ ไผก็ได้ โอ้แม่ตู้เนาะสบายดีแม่ โดย <laughs> เพิ่นนั่งก่อนสบายด
สบายดีลูก
ี โดยเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องมันก็ถามหาอยู่เนาะแม่ตู้เป็นจังได้แม่กินข้าวหรือบ่เดี๋ยวนี้
กินแล้วแล้ว
เพิ่นกินกับปลาเนาะแม่เนาะ ขะลำเพิ่นก็
โน
ด้วงเก็บมาเพิ่นก็กินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแพ้พดเนาะแม่เนาะกินแล้วก็พดขึ้น
โน
เพิ่นบ่ได้กินมีแต่น้องลาตีกับอันไอ้ายพามีเพิ่น <laughs> โดยน้องลาตีก็ดังไพ่เมียนแล้วเดี๋ยวสิไปขัวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเป็นจังได้แม่สุขภาพนะใครแน่บ่
ให้แน่แล้ว
เพิ่นกินยาเนาะที่ไปเอาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่คลินิก กะพี่น้องมันก็ถามอยู่กับบ่มีเวลาที่อันเว้าน้ำยายเพิ่นเนาะมีแต่ออกไปหาอยู่หากิน <laughs> กระเพาะได้ซาเป็นจังใด
กระเพาะเช่าแล้ว
โดยเนาะทางอัน <laughs> แม่ FC เพิ่นก็ถามเนาะเพิ่นคิดฮอดยายเพิ่นว่าบ่เห็นยายตั้งดน <laughs> อาหารก็กินได้ตั้งแต่ปลากับกบเขียดเนาะแม่
โน
ขะลำกินหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า กินได้แต่ซ้ำนั่นแหละ นอตี้ก็ไปเก็บได้ขายมื้อนี้ก็ได้ขายอัน เงินไทยก็จักเท่าใดเนาะแม่เพิ่นเว้า
บ่จักคือกัน
<laughs> โดยเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ได้
เงินเฮาเป็นเท่าไหร่ฮะ
20,000
โอ้โหเงิน 5 บาท5
โดย
บาท หมด
อัน
10 บาทแล้ววะ
20,000เนี่ยจักเพิ่นว่าเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่า
10 บาทประมาณนั้นแหละหรือว่า 5 บาทนี่แหละ
โดยแต่ว่า ลาวเฮานี่เพิ่นว่าว่า20,000กีบเนาะพี่น้องเอ้ยไปเก็บมาแล้วก็แวะซื้อน้ำกินหิวน้ำแห้งก็เพิ่นว่าขอซื้อแน่ว่าสิเมื่อขัว <laughs> นอตี้ก็เลยแบ่งให้เพิ่นแน่เนาะก็เอามาขัวกินน้ำ ก็อยู่ทางอันนะพุ่นแหล้วเนาะเดี๋ยวสิให้ อันพี่น้องได้เบิ่ง น้องที่กำลังสิขัวเนาะอันนี้กะ อันใส่หม้ออยู่ <laughs> อันใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีแต่ใบขี้หูด อันนี้นะยังบ่ได้ขัวนี่ อัน หมู่เพิ่นว่าสิเอาไปขายให้เนาะที่ว่าไปเก็บนำกันนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นแบบ ลงตลาดเนาะพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าๆ เพิ่นไปขายแล้วก็จักเพิ่นสิเฮ็ดกล้องเท่าใดเนาะ <laughs> น้องตี้ก็บ่เคยขายดอกอันนี้ สีตอนยังบ่ได้ขัวเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนขัวแล้วว่าสิเป็นจังใด <laughs> ไผ่กะลุกแห้งๆข้างใส่แบบบ่ได้ใส่น้ำเลยเนาะตอนขัวกะ แบบเดียวน้ำมันออกเองมัน <laughs> เลยเนาะกะกำลังอัน น้ำมันก็เริ่มสิออกมาพี่น้องเอ้ย ตอนตัวนี้กะนอตีก็เพิ่งไปเก็บช่วงแรงๆนี่แหละ แต่แรกว่าอัน ยายของอุทัยก็สิไปน้ำเนาะแต่กะฝนตกเพิ่นก็เลยบ่ได้มา <laughs> มืดผ้ามืดพ้นเนาะมื้อนี้กะ ผู้เมืองผ้าเนาะ จะเป็นใบหมากโตนเนาะเพิ่นเอิ้น <laughs> หมากผัก แต่ก็ยังบ่หมากดอก ทางพุ่นก็มีแต่อันก็ไม้ไผ่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ มื้อน่ะก็น้องอาตี้ก็ทางสวนแถวนี้แหละเนาะหก อันนั้นก็เฮือนคนเนาะก็อยู่ใกล้กันอยู่แต่ก็ บังป่าบังอันนี้ไปก็คือแบบน้องอาตี้อยู่ผู้เดียวเนาะ <laughs> แต่ก็อยู่ใกล้กันอยู่ ถ้าสวนมันเพิ่นขึ้นมานี่ก็สิบ่แนมแนมบ่เห็นกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อันกกมันนี่ก็อาจใหญ่สูง แต่ตอนนี้ก็ยังบ่หกปานใด โอ้เนาะเริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ก็พดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ สีสันก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวอยู่แบบเวลาสีอันแห้งเบิดกะสีออกสีเหลืองๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องลาตีสิกินให้เบิ่งเนาะว่าสีแซ่บส่ำใด แต่ตอนนี้ก็ ถาน้ำเพิ่นแห้งเบิดก่อนแล้วก็เอาน้ำมันถอกลงไปเนาะจังกรอบๆ แต่บางคนนี่ก็เพิ่นบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นบ่มัก แต่ว่าบางคนก็ย่านบ้งแต่ก็กล้ากินเนาะ <laughs> แบบเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นนางแล้วก็บ่ย่านว่ะ แต่ว่าน้องอาตีนี่ก็เคยเก็บมาแต่น้อยๆพู้นเนาะ <laughs> ถ้าหัวอันเกิดขึ้นมาแล้วก็บ่ได้อยู่เฮือนแหละ น้ำยังอยู่ ฝนตกแห้งเนาะไปตอนแรงก็เลยมาได้น้อยหนึ่ง โดยพี่น้องไอ้ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สีก็ประมาณนี้แหละออกสีเหลืองๆหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าน้องอาตี้กับอันตอนสีสุกเนาะถอกน้ำมันใส่ เดี๋ยวน้องอาตี้ก็สิไปกินเลยเนาะพี่น้องเอ้ยโดยเดี๋ยวขอตัวไปใส่ถ้วยก่อนเด้อ โดยเนาะพี่น้องสบายดีอีกเด้อเธอหนึ่งเนาะน้องตี้กะปรับมาเป็นกล้องหน้าอีกแล้ว ตอนนี้กะขัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสีกะประมาณนี้ มาเด้อมาซิมน้องตี้เนาะว่าสีแซ่บซำใดพี่น้องคนใดที่บ่เคยกินกะขอโทษหลายๆเนาะที่กินให้เบิ่ง <laughs> กะกินซื่อๆเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องตี้กะกินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> เพราะว่าอันมาแต่เก็บแล้วก็หิวข้าวเนาะน้องตี้ก็กินเลย <laughs> ตอนนี้ก็สิกินแบบบ่ได้ใส่ข้าวหยังดอก เพราะว่ายายเพิ่นกะ <laughs> บ่ได้กินเนาะเพิ่นก็นั่งเห็นอยู่ทั้งพุ่นแหละ <laughs> ยุงลายตอนแรงๆกะ มาเนาะฝนตกห้ำผมกะเปียกเบิดจักว่าบ่สบายจักตอนแรง <laughs> บรรยากาศก็เริ่มมืดๆมากเลยเนาะแบบว่าบรรยากาศก็มืดพ้นนำแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้มืดปานใดดอก เดี๋ยวน้องตีก็สิลงมือเลยเนาะว่าสิแซ่บซำใดขัวเองแซ่บเองบ่ <laughs> โดยเนาะตอนนี้ก็โอ้ยอ่านแม่มาได้ไหมเด้อ
กินโลด
เอิ้นเพิ่นที่ซื่อเนาะพี่น้องเอ้ย น้องตีก็เอาตั้งใส่ติบข้าวเพราะว่าถ้าบ่ตั้งยันพี่น้องเพิ่นบ่เห็น ลองซิมก่อนว่าสิเป็นจังได <laughs> ขัวเองแซ่บเองเนาะ อันนี้ก็ไปอันตะไคร้แบบว่าน้องตีกับขัวใส่อันนี้เนาะเพราะว่ามันพอมันหอม ยังไม่จับนะนั่งอยู่ลุ่มเลยเนาะเพราะว่านั่งอยู่พุ่นกับมืดดอกไผ่เบื้องนั่นตายก็เลยมานั่งอยู่ลุ่มนี่แหละแซ่บเนาะขัวแล้วก็เป็นแบบมันๆเค็มๆนิดนึง <laughs> อยู่บุญแต่เก่านะกับมีอยู่อันนี้นะเพิ่นขายแพงๆพี่น้องเนาะแบบน้อยเดียวหนึ่งนี่ประมาณ20 ใบพันพุ่นแหละแต่กับบ่ฮู้ว่าเงินไทยเป็นเท่าใดเนาะยายของอุทัยเพิ่นก็มักๆอันนี้นะเพิ่นว่ากินกับข้าว <laughs> นอตีก็ย่านกระเพาะขึ้นกินข้าวก่อนเพราะว่ากินแต่เว้นๆพุ่นแหละยายเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นกินปลาแล้วเป็นผู้ไหวอยู่เลยเนาะ <laughs> กินเบิดข้าวนี่ก็พอดีอิ่มแล้วเนาะกินหลาย <laughs> พอน้องอาร์ตี้ก็อันแบบบ่ได้อดข้าวดอกเนาะเพราะว่ากินหลายแล้ว เว้นนี่ก็กินแซ่บมันพี่น้องเอ้ยยุ่งกันหลายๆ เว้นนี่นะเนาะตีเอาน้ำไปเต็มตู้เลยเนาะยังบ่เบิดอยู่เอามาคือเก่า ไปหอดครึ่งทางพอดีฝนตกห้ำแล้วก็เก็บได้ในหนึ่งก็มา เพราะว่าแถวอันแต่เก่ากับแถวเพื่อนน้องตี้นี่กับมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังกำลังอันแบบเป็นอันบ่งอยู่เนาะแบบยังไม่ได้เป็นนาง แบบยังไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ เป็นกับซ่องสีบหลายทางพุ่นน่ะมีกกขี้เล็กหลายก็มีหลายอยู่ พี่บอกอ่ะ ยุงหลายดิ เนาะโอ้ ก็ใหญ่ๆพี่น้องกันเนาะเดี๋ยวเอาเขา กินคำใหญ่ โดยซาเพิ่นเก็บสองมือเนาะหลายๆใช่ปะอันนอตีเพื่อสิไปกับใกล้เติบ ก็ได้เวลามันไหน แต่เพิ่นตื่นมาเลยก็ไปเก็บเลย แมงเม่าก็หลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาค่ำเลยก็มาเลยไปทิพย์รถ อัน เอิ้นว่าอีหยังไดเนาะ ว่าถือ เกี่ยมตายบอก แซ่บ กินทิ้งไว้แล้ว นั่นเลยคำเลยก็มาเลย แมงเม่าเนาะพี่น้องเอ้ย กินก็ได้คือกันมีแนวกินได้ เบิดข่าวกับพอดีอิ่ม อิ่มแล้วเนาะยังมาอะไรเหม็นกินอีก ฝนกับสิตกแล้วพี่น้องเนาะมืดฝนมาอีกเลย กินน้ำก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาจ่อแป๊บนึง <laughs> โดยเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องอาร์ตี้ก็กินอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังหลายเติบอยู่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดก็แม่นกินอีก เนาะน้องอาร์ตี้ก็สิขอตัวจบคลิปไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากินอันครัว หนอนผีเสื้อเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะก็มีแม่หลายๆคนเพิ่นถามเข้ามาว่ากินได้บ่เนาะหรือว่าจังใด <laughs> มื้อนี้น้องอาร์ตี้ก็ได้มาขัวแล้วก็กินให้เบิ่งแล้วเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ย ใครอยากมากินน้ำก็มาได้เนาะ <laughs> อยู่เมืองลาวเฮานี่ มีอาหารป่าหลายพี่น้องเลยเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะนอตี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะที่หับชมคลิปนอตี้ในต้นจนจบเนาะที่บ่ขามโฆษณาให้น้องอาร์ตี้จากคลิปนี้กับขออันกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี สบายดีทั้งแม่ตู้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นแหละโอ้ยังบ่เห็นหน้าเพิ่นเนาะสบายดีแม่
สบายดี
โดยพอกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว